จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ
ค่ะเด็กๆ เรามาดูใบงานฝึกทักษะความพร้อมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆรู้จักเป็นคนช่างสังเกตนะคะ ดูในแถวที่หนึ่งคือเลขหนึ่งนะคะ เขาให้เด็กๆวงกลมค่ะ ภาพที่ต่างจากพวกนะคะ ภาพไหนที่ไม่เข้าพวก เด็กๆสังเกตสิคะ มีผัก มะเขือเป็นผักนะคะ แล้วก็แครอทก็เป็นผัก แต่เอ๊ะ มีของเล่นอยู่หนึ่งอย่างก็คือ ลูกข่าง เข้าพวกไหมคะ ถ้าไม่เข้าพวกเด็กๆต้องทำไมเลยลูก ต้องวงกลมลงไปเลยนะคะ แล้วก็วงกลมลงไปเลยชึบ ต่อมาภาพในแถวที่สองค่ะเด็กๆ เขาให้เด็กๆวงกลมนะคะ มีเครื่องดนตรี มีกลองนะคะ มีเครื่องดนตรีนะคะ เป็นเครื่องตีทั้งสามอย่างเลย แล้วอีกอย่างที่ไม่เข้าพวกก็คืออะไรเอ่ย พัดนะคะ ไม่ได้เป็นเครื่องดนตรีค่ะ เด็กๆต้องทำไมเลยลูก ก็วงกลมลงไปเลยนะคะ วงกลมลงไปเลยค่ะ ต่อมาภาพในแถวที่สามนะคะ มีของใช้ของใช้ที่ไม่อยู่ในครัวมีหนึ่งอย่างนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย ล่มนั่นเอง เด็กๆก็วงกลมล่มเข้าไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ รูปภาพในแถวที่สี่นะคะ ก็จะเป็นของเล่นนะคะเด็กๆค่ะ แต่ก็จะมีของใช้อยู่หนึ่งอย่างค่ะ ที่ไม่เข้าพวกก็คือ นาฬิกานะคะ เด็กๆวงกลมนาฬิกาลงไปเลยค่ะลูก วงกลมนาฬิกาลงไปเลยนะคะ เป็นของใช้ไม่ใช่ของเล่นนะคะ ต่อมารูปในแถวที่ห้าค่ะ ก็จะให้อะไรมาเอ่ย เป็นรูปภาพของสัตว์นะคะ แต่มีอยู่หนึ่งอย่างที่ไม่เข้าพวกก็คือของเล่นฟุตบอลนั่นเองเด็กๆก็ทำไมเลยคะ วงกลมลงไปเลยนะคะ เด็กๆวงกลมเองได้เลยลูกไม่ยากนะคะ ใบงานฝึกทักษะความพร้อมในหน้าที่หนึ่งของเด็กๆก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆใบงานในหน้าที่สองของเด็กๆ ค่ะเด็กๆใบงานในหน้าที่สองของเด็กๆนะคะ เขาก็จะให้เด็กๆเขียนตามเส้นประนะคะ โดยเริ่มจากข้างบนนะคะ ลงข้างล่างชึบเด็กๆค่อยๆลากตามเส้นประ ข้างบนลงข้างล่างค่ะ ทีละหนึ่งเส้นนะคะ ค่ะเด็กๆค่อยๆลากตามเส้นประนะลูก ลากลงมา ของครูเมย์เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆไม่ต้องระบายสีนะลูก คุณครูเมย์จะให้เด็กๆปะติดกระดาษลงไปเหมือนเดิมนะคะ รูปบ้านของเด็กๆนะคะ เราก็จะปะติดลงไป พร้อมแล้ว เด็กๆเอากาวค่ะ แล้วก็นำกระดาษที่เด็กๆมีสีอะไรก็ได้นะคะ ฉีกลงไปเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ปะติดลงไปบนบ้านของตัวเองกันเลยค่ะ ติดลงไปเลยสวยๆนะคะ ค่ะเด็กๆ เราก็ค่อยๆทากาวแล้วประติดกระดาษลงไปให้สวยๆเลยนะคะ ของคุณครูเมย์ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะ ของเด็กๆเสร็จกันหรือยังเอ่ย ของคุณครูเมย์เสร็จแล้วนะคะ บ้านของคุณครูเมย์สวยงามมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆปะติดรูปบ้านเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาดูส่วนที่สองข้างล่างกันเลยค่ะ เขาให้เด็กๆวงกลมนะคะ รูปภาพที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ ดูในแถวที่หนึ่งกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ มีรูปผลไม้ค่ะ มีอะไรเอ่ย แอปเปิลส้ม แอปเปิล แล้วก็แอปเปิลสีดำนะคะ เอ๊ะ รูปไหนที่เหมือนกันเด็กๆทำไมเลย วงกลมค่ะ ชึบ หนึ่ง สอง เด็กต้องวงกลมสองรูปนะคะ เพราะว่ามีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ ต่อมาในแถวที่สองค่ะ รูปไหนที่เหมือนกันเอ่ย เด็กๆสังเกตสิคะ มีวัว มีแมวสีดำ มีสุนัข แล้วก็แมวสีดำ เอ๊ะ แสดงว่าแมวสีดำใช่ไหมคะ มีเหมือนกันสองรูปเลย เด็กๆก็วงกลมลงไปเลยค่ะ ชู เสร็จแล้ว ต่อมานะคะ รูปภาพในแถวที่สามค่ะ เขาให้เครื่องใช้มานะคะ เด็กๆสังเกตดูรูปภาพ ไหนที่เหมือนกัน เด็กๆทำไมเลย ก็วงกลมลงไปเลยนะคะ เด็กๆรู้จักสังเกตเก่งกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับใบงานทักษะความพร้อมในวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ